สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ ZTE เตรียมเปิดตัว 2 มือถือใหม่ 18 มกราคม พร้อม CPU Snapdragon 820 โดยล่าสุดได้มีข่าวออกมาจาก ZTE ครับ โดยกำลังจะเปิดตัว Nubia Z11 แล้วก็ Nubia X8 และจากข่าวที่ออกมานั้นระบุว่า Nubia Z11 เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.2 นิ้วแบบขอบโค้งคล้ายๆกับดีไซน์ Samsung Galaxy S6 Edge นั่นเอง ความละเอียดระดับ QHD พร้อมกับแรมขนาด 4 GB หน่วยความจำภายใน 128 GB ครับ เรื่องของกล้องก็จะมาพร้อมกับกล้องถ่ายภาพขนาด 20.7 ล้านพิกเซลที่ด้านหลัง และกล้องหน้าก็ให้มาถึง 13 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวครับ ระบบปฏิบัติการที่จะใช้เป็น Android 6.0 Marshmallow ทั้ง 2 รุ่น ส่วน Nubia X8 เนี่ยที่วางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเว็บไซต์ของ Nubia Mobile Shop ราคาประมาณ 17,560 บาท ในเรื่องของสเปคจะมาพร้อมกับหน้าจอ 6 นิ้วความละเอียด QHD แรม 4 GB ส่วนหน่วยความจำ 32 GB แบตเตอรี่ขนาด 5,120 มิลลิแอมป์ครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลออกมาว่าทั้ง 2 รุ่นจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 18 มกราคมที่จะถึงนี้ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube กันด้วย พิมพ์ SPECPHONE TV แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ